มาอีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรแบบพื้นบ้านเฮามาให้พี่น้องพร้อมๆกับบรรยากาศเย็นสวยๆ <laughs> เว้าจักหน่อยเด้อพี่น้อง อาการคนที่เป็นเบาหวานนะพี่น้องนะ บอกอาการนิดๆนึงไอ้นิดนึง <laughs> คนที่เหี่ยวบ่อย ลุกเหี่ยวเบิดคืนคือว่านั่นแหละแล้วก็หิวบ่อยบ่ว่าสิหิวน้ำหรือหิวข้าวแบบกินจุจุแต่ว่าก็บ่อ้วน แล้วก็อาการที่พวกที่ผิวแห้งผิวแห้งนะพี่น้องแล้วก็พวกที่เป็นแผลเป็นบาดแผลแล้วรักษาบ่หายที่รักษาหายยากคือว่านั่นแหละนะตาพร่าตามัวนั่นแล้วก็ เสื่อมสมรรถนะ <laughs> มีอาการซาตามปลายมือปลายเท้านั่นแหละนั่นคืออาการของคนที่เป็นเบาหวาน แล้ววิธีแก้อีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรพื้นบ้านตัวใดมาให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องนะไปเบิ่งกันได้เลย เบิ่งดีๆนะพี่น้องนี่คือป่าสมุนไพรนะครับ นี่นะครับ สมุนไพรวันนี้นะครับ ต้นเตยนะครับ เตยหอมนะครับ นี่คือต้นใบเตยนะครับ สวยงามบ่ล่ะ เป็นป่าอยู่อาญะเลย แล้วเฮาเสี่ยวส่วนใดของเตยวะติ มา เดี๋ยวสิให้อีหลาตัดให้เบิ่งเด้อ ห้ามข้ามนะพี่น้อง เบิ่งให้จบคลิปเพื่อความเข้าใจ เอาส่วนรากมันนะพี่น้องนะ ส่วนรากนะครับ ตัดเอา นี่รากมันนะครับ ตัดมาอีก เฮาเสี่ยวแต่ส่วนรากมันอย่างเดียวนะพี่น้องนะ ตัด เอาเอาเอา <laughs> ให้ตัดบ่แม่นให้ดึง
ค่ะได้แล้วค่ะ รากเตยหอมค่ะ
ครับได้แล้วรากเตยหอมนะครับล้างแม่อีหละล้างน้ำคลองนี่แหละพี่น้องนะเฮ้อมันสวยงามเด้เย็นสวยเด้น้ำนี่ นี่นะครับยาแก้เบาหวานเฮานะครับ ขออธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจนะพี่น้องนะโดยการที่เฮา หั่นใบ ฮากใบเตยนี่เป็นชิ้นเป็นชิ้นประมาณนิ้วมือนะครับ ประมาณนิ้วมือสัก 3-4 ตอนสัก 3-4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่หั่นเป็นชิ้นจังซี่นะพี่น้องนะ ประมาณนี้นะ เฮ็ดตามได้เลยพี่น้องเฮ็ดตามได้เลย ปั๊บ เป็นชิ้นนะครับ นี่นะครับเขาก็ได้จังซี่นะพี่น้องแล้วเอาไปตากแดดจากมือก็สร้างขอให้มันแห้งนะครับ ต้องตากแดดก่อนนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเขาตากแดดแห้งแล้วเขาเอาประมาณจาก4 ถึง 5 กิ่งนะพี่น้องนะเอาประมาณจังซี่นะครับ เอาประมาณจังซี่นะครับ4 ถึง 5 กิ่งนะครับ4 ถึง 5 ท่อนนั่นนะครับ เอาไปต้มด้วยน้ำจากประมาณ2 แก้วกว่าๆ2 แก้วครึ่งโดยประมาณนะครับ วิธีการต้มคือต้มน้ำเดือดจาก5 ถึง 7 นาทีน้ำเดือดนะครับ 7 ถึง 5 5 ถึง 7 นาที แล้วก็หรี่ไฟอ่อนๆ ประมาณสัก 20 นาทีนะครับนั่นคือวิธีการต้มนะครับเฮ็ดหลายก็ได้เฮ็ดหน่อยก็ได้ เฮ็ดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ ถ้าเอาเวลาเราสิกินเราไปเวฟให้มันอุ่น กินตอนอุ่นๆเท่านั้นเองนะครับ นี่คือวิธีต้ม บัดที่นี่วิธีการกินนะพี่น้อง ขอให้กินยามใดก็ได้นะพี่น้องบ่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังอาหาร ขอให้กินอย่างน้อย4ถึง5แก้วต่อมื้อนะครับ4ถึง5ครั้ง4ถึง5แก้วต่อวันนะครับ การกินแก้เบาหวานนะครับ นี่ภายใน7ถึง10 วันอาการดีขึ้นนะครับ เรื่องเบาหวานนะครับ นี่ตามนี่เลยนะครับ แค่ ทำตามอีสานพระเจ้าบอกนี่ นี่ บ่ยากดอกถ้าพี่น้องสิเฮ็ด นี่คือภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้องนะนี่คือสมุนไพรภูมิปัญญาบ้านเรานี่แหละ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง อันนี้บ่มีผลเสียต่อร่างกายใด ๆ ทั้งสิ้นนะอันนี้ภูมิปัญญา